พูดแล้ว
เป็นเสื้อปิดฤดูกาลใส่ไปวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยค่ะ
ป้า
สำหรับพ่อพ่อแม่เอฟ ซี ที่อยากไปร่วมปิดวงเด้อค่ะเด้อ
ปิดวงวันที่ยี่สิบแปด
แม่นค่ะ
นะมื่อนี้มีเสือปิดวงมาเลยคืนนี้เป็นคืนแรกที่วางจำหน่ายให้กับ เอฟ ซี
คนขายก็งามเนี่ยค่ะ
แมน
น้องเช็คซาวด์แล้วนะคะทุกคน ขอโทษด้วยค่ะ
เจ้ากศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีอยากเป็นหมอลำจึงทำแก่บุตรหมอ สั่งอย่างนั้นเสียงใจ ที่ บอกทำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง ห้าง เหมือนมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ผมยืนงงพ่อหัวหน้าวงน้ำเขาองค์หมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำขอลองได้บ่ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่ง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนพรก่อนลำเพิ่นวางเพื่อมี เอฟซี นำเขา หอบเอาความฝัน มา จอดอยู่หลัง ห้าง รถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้ วง ยังมีใจพอยืนงงพอหัวหน้าวงกับเขาองหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามลาหมอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำ ได้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า เอาให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน บ่โสดบ่อนุญาตให้จีบค่ะอาจารย์
เสือ เสือเด้อครับพี่น้องเสือเด้อเดี๋ยวให้ลูกสาวร้องเพลงแป๊บนึงอ่าถ่ายจะเข้า จังไทย ครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่ดี คันป่าเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดเอาเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบักอาย เป็นผัวเพิ่นแล้วไอ้น้ำมาทีบเอาหัวแก้วน้องไปอ้อยไฟ คันป่าเมียมา ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจน้องคงบาปแห้งได้อายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัยผู้ต่ออยู่น้องบ่ต้องยับมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็เบอร์สิบแล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ จะต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ขาดฟัง คนศาสนาบ่พอยังต้องเสียใจ บทเอ่ยจำ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภายหักอายสมีกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่น้องบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้อง คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบอย่าเรียกไอ้ละมาที แย่งผัวผู้ใด ที่การฟังคนศาสนาบ่ ยังต้องเสียใจ บทเรียนจากชมพู่ชายที่เจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ในใจให้เจ็บเจียนตาย มาแล้วเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์ดนตรีน้ำด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณน้ำใจไมตรี เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเอาครับ ข้างหน้าครับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยวันนี้ร่วมเดินทาง
ที่บุรีรัมย์ไปแล้วค่ะเน็ตไปแล้ว <laughs> มันโดดเนี่ย
ครับเรือ แบรนด์ของอุ๋งอิงรัตนพรกับฝากพี่ตอนน้องอยู่ตั้งพี่เด้อครับสนอกสนใจครับ
เอฟซีแฟนคลับนะคะ
เสื้อแบรนด์เสื้อสวยๆลายใหม่ครับเอามาใส่ฤดูกาลปิดวงวันที่ ยี่สิบแปด ที่สิถึงนี้ครับฝากพี่ฝากน้องทั้งพี่ครับทั้งเสาไฟประดับครับเราจะมีพนักงานจำหน่ายเสื้อของอุ๋งอิงอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะคุณสมชำนาญ
ครับใส่แล้วเก๋ใส่แล้วเท่ใส่แล้วมีสไตล์อ่าเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องนำครับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ครับแวะได้เลยครับมีกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะอ่า
สวัสดีด้วยค่ะน้องสม
สำหรับวันนี้พี่น้องเดินทางมาฮอดแล้ว
ขอบคุณที่เข้ามาทักทายค่ะไปแล้วไปแล้วเน็ตแล้ว
ครับผมอย่าลืมแวะที่ เครื่องดื่มเอ็ม ร้อยห้าสิบ
บ่หูแล้วเน็ต
ริมรองชิมกับรสชาตินะครับของเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ นี่ปีนี้กับฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาฮอดโค้งสุดท้ายครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูกาลปิดฤดูกาลแล้วครับปิด